มาเขียนฐานข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้เป็น MySQL ผมก็สร้างฟอร์มเปลือยๆไว้ แล้วก็มี dbgrid สองตัว ก็ให้มันแยกกันทำงาน แต่ว่าใช้ connection ตัวเดียว พวก ไอ พี อะไรพวกนี้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ ไม่ต้องมีก็ได้ Connect ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ อาจจะไปอยู่ตอนสร้างฟอร์มเลย ตอน Start Form ออกมาเลย กำลัง Create ก็ เช็ค การออนไลน์ เช็คฐานข้อมูล เช็ค User Password ก็ล็อกอินเลย เราก็ต้องมี User Password Login ของเราเรียบร้อยแล้วแต่มันก็จะเป็นค่าที่แข็งและเปลี่ยนไม่ได้ ก็ <coughs> แล้วแต่ว่าจะใช้ทำอะไร คราวนี้ เอส คิว แอล เนี่ย อืม ก็ MySQL มันก็เป็นข้อมูลแบบเซิร์ฟเวอร์ หรือเราจะทำแบบ local ก็ได้ ก็คือเรา เราไม่มีเซิร์ฟเวอร์จริงๆ เราก็จำลอง โดยการ ใช้โปรแกรม แอมป์ หรือใช้โปรแกรม App Server ผมจะลองพิมพ์ให้ดูนะครับ App Server อ่า อ่านี่แหละ App Server ปุ๊บ App Server เนี่ยเขาก็มีโปรแกรมจำลอง เราก็ไปโหลดมาติดตั้งเอาเวอร์ชันล่าสุดมาเลย แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ของคนไทยด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เอ็ม พี พี อ่า ตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าดีอะไรหรอก เพราะผมหัดตอนแรกมันผมหัดตัวนี้ มันก็แตกต่างกันนิดหน่อยตรง ตั้งค่า ของ แอม นี่มันจะอยู่ตรงนี้ C แอม แล้วก็ พี เอช พี ก็มีคำสั่งตั้งค่าของ พี เอช พี MySQL ก็มีอยู่ในนี้ แล้วก็ ถ้าจะเขียน index ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ index นี้ ก็แล้วแต่เขียนอะไรไปนะครับ แต่มันรองรับ พี เอช พี นะครับ เราจะหัดเขียน พี เอช พี หัดเขียน เอช ที เอ็ม แอล ได้จากโฟลเดอร์นี้เลย และเวลาเราจะทดสอบก็คือ เราก็ไปพิมพ์ที่ เบราว์เซอร์ แล้วก็พิมพ์ localhost ปั๊บ มันก็จะมา index ที่เราเขียนสั่งไว้ แล้วก็หรือ อ่า ลืมเลย สอง เอ่อ หนึ่งสองเจ็ดเลย หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือที่เดียวกันกับ localhost นะครับ ถ้าไม่ได้ไป fix Windows ไว้ คราวนี้ อ่า ไอตัวโปรแกรมพวกนี้มันครั้งแรกเลยยังไงมันก็ต้องมีการตั้งค่าก่อน จะมีของ แอมป์ เนี่ยมันก็จะตั้งค่าอยู่ช่วงเนี้ย เนี่ย ยู อาร์ แอล เนี่ยครับ แล้วก็จะมีที่ตั้งค่าอยู่ มันจะพอตั้งค่าเสร็จแล้วถึงจะเห็นหน้านี้นะครับ อ่า ตอนแรกมันจะอยู่ใน security เนี่ย โหมด security มันจะต้องเป็นแบบนี้ อ่า นี้ก็ใช้ได้ละ พร้อมใช้งาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ พี เอช พี MyAdmin ถ้าเราไม่มีเอ่อเราไม่มีโปรแกรมอะไรที่มาช่วยเขียนนะ ใช้ตัวนี้ไปเลยก็ได้ มันติดมากับแอมป์แล้ว ก็พิมพ์มาที่ ยู อาร์ แอล นี้ครับ แล้วก็ทำการล็อกอินด้วย password ที่เราเป็นคนบันทึกเองตอนที่เราติดตั้งครับ พูดผิดนะ ไม่ใช่ตอนที่ติดตั้ง ตอนที่ ตอนที่อยู่ในหน้า security เนี่ย มันจะมี password ให้เราพิมพ์อยู่ แถวๆเนี้ย เนี่ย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  เนี่ย password สองรอบเนี่ย อ่า คราวนี้ เราก็ล็อกอินเข้ามาแล้วมันก็จะเข้าไปที่ เข้ามาที่นี่ใช่ไหม ก็ทำไม่เป็นมันก็จะเจอฐานข้อมูลว่าง <coughs> ก็อาจจะนำเข้ามาจากของใครก็ได้ เนี่ยเป็นไฟล์ zip แล้วก็เลือกไฟล์ add เข้ามาพื้นรอสักครู่มันก็จะแป๊บเข้ามาเป็นฐานข้อมูลเราละ แล้วก็พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานผ่าน ไอ พี นี้ หรือจะเปิด forward port ออกไปข้างนอกโลกก็ได้ครับ ต้องดูที่เราเตอร์ครับ เปิดพอร์ต แปดสิบ แปดสิบ แปดศูนย์ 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 น่ะ อ่า forward เปิดพอร์ตออกไปให้เครื่องอื่นเขาเข้ามาข้างนอกได้ เอ้ย เข้ามาในเครื่องเราได้ ผมคงไม่สอน ไอเขียน พี เอช พี ก็ไม่สอน เขียน MySQL เอ้ย MyAdmin ก็ไม่สอน MySQL ผมก็ไม่พูดถึง ผมจะพูดถึงเฉพาะเอา delphi ไปใช้งาน MySQL นะ เพราะมันจะยาวละ อ่า คราวนี้ผมตัดหนึ่งคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ กลับมาที่ วี ซี แอล ต่อก็ ตรงนี้ผมก็ หลักๆแล้วเราก็ต้องมี connection อาจจะไม่ต้องมาถึงก็มาวางก็ได้ เราจะเขียนเป็น source code ก็ได้ครับ แต่ จะ ผมจะทำการตั้งค่า โอ ดี บี ซี อ๋อ ก่อนที่จะตั้งค่าเนี่ย ตอนแรกเลยมันจะไม่มีครับ ต้องไปดาวน์โหลดมาก่อน ผมลืมบอกเลย อ่ะ นี่ครับ เขาเรียกว่า connector ฮะ เป็นของ MySQL ค่าย Java เราเข้ามาเนี่ย ตอนแรกมัน หน้านี้ก่อน ให้เราเลือกที่ โอ ดี บี ซี ครับ อ่า search คำว่า connector MySQL นะ แล้วก็ อ่าเนี่ย พอเข้ามาปุ๊บ ให้โหลดนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันสูงกว่านี้ก็ได้ ต่ำกว่าก็ ก็ต้องดูเงื่อนไขกันเองว่ามันตรงกับ อ่า อ่า ไอ้ นี่เปล่าเนี่ย ฐานข้อมูลตัวเนี้ยที่จะใช้เนี่ย อ่า มันต้องสูงกว่าดีกว่าครับ เราก็ดาวน์โหลดมาทั้งคู่เลยก็ได้ครับ แล้วติดตั้งทั้งคู่เลย แต่ถ้าเราจะใช้จะเขียนโปรแกรมแต่ สามสิบสอง ก็ไม่ต้องไปโหลด หกสิบสี่ มา ถ้าจะเขียนแต่ หกสิบสี่ ก็ไม่ต้องโหลด สามสิบสอง วางเถอะ แล้วก็ติดตั้งไปเลย พอติดตั้งเสร็จ เราไม่ต้องไป กำหนดค่าเกี่ยวกับ สามสิบสอง หกสิบสี่ ละ ค่ามันจะไปอยู่กับตรง ตัวนี้เลย แพลตฟอร์มเนี่ย อ่า คราวนี้ มาที่โปรแกรมเราจะตั้งค่าครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะ อ่า บางครั้งถ้าเกิด มันไม่มีผลเนี่ย ตั้งค่าแล้วมันไม่มีผลเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะ work ทุกเวอร์ชันหรือเปล่านะ ก็ควรจะ restart เครื่องครับ ถ้ามันไม่เป็นผลนะ restart เครื่องแล้วก็ไปดูที่โปรแกรม แอมของเราอ่ะ XAMP อ่ะ แอม Control Panel นะ โชว์ แล้วก็มาเปิดให้มันเขียวครับ ตัวนี้คือ Service คือหมายถึงเราใช้ทุกวันครับ ผมไม่ใช้ทุกวันนะ ผมก็จะ Start Stop แบบ Manual อ่า เสร็จแล้ว กลับไปใหม่ แล้วก็ โอ้ดี อืม จะเจอหน้าต่างเนี่ย Source Admin เนี่ย กดเพิ่มครับ อ่า ก็เพิ่มเป็น Unicode แล้วกัน เพิ่ม หน้าต่างนี้ก็จำเป็นต้องพิมพ์ชื่อครับ ผมตั้งชื่อบอล เพราะผมไปสร้างฐานข้อมูลชื่อผู้ใช้ว่าบอลไว้ อ่า บอล เอส คิว แอล หน่อย เดี๋ยวไม่รู้ เพราะมัน connect ได้จากหลายตัว แล้วก็ localhost หรือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ครับ หรือ ไอ พี นอกโลกเลยก็ได้ครับ ส่วนพอร์ตนี่ก็แล้วแต่ว่าเราตั้งอะไรไว้ ถ้าอย่างตีกันกับ ตีกันกับ อ่า อะไรนะ ไอ เอส พี ก็อาจจะเปลี่ยนเลขไป หรือให้ ไอ เอส พี เปลี่ยนเลขอันนี้ไป แล้วแต่ว่าใช้อะไรบ่อยกว่า แต่ผมไม่ตีกับใคร ผมใช้อันนี้ครับ User ของทุกท่านถ้าไม่ตั้งค่าอะไรมันจะเป็นคำว่า root นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ User ตัวนี้กับ password ที่คุณตั้ง แต่ของผมพิสดารหน่อยนึงนะ อย่าเลียนแบบ กด test ครับ ถ้าขึ้นอย่างอื่นนะ ไม่ขึ้นไอ้ connection successful นะ อย่างขึ้นอย่างนี้ error password user ผิด นะ พอเรา test แล้วมันผ่านเนี่ย เลือกฐานข้อมูลครับ ถ้าเป็น user ใหญ่อะ user root ก็จะมีฐานข้อมูลเยอะกว่านี้ สามารถสร้างความเสียหายได้กว้างขวางมากกว่า user นี้ก็คุมแค่ฐานข้อมูลขี้ดากแบบนี้ สร้างความเสียหายน้อยกว่า ผมไม่สอนเรื่องนี้ครับ ปั๊บ เสร็จแล้ว โอเค จำนะครับ บอล MySQL Unicode คราวนี้ กลับมาดูที่ connection ของเรา ดับเบิลคลิกเลย ตึ๊บ แล้วก็ อันล่างครับ ติดเลือกตัวนี้ครับ ตัวที่เราติดตั้งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ ไม่ต้องเลือกว่ามันสามสองหกสี่นะ ช่องแรก กด refresh ก่อนถ้ามันไม่เจอแต่แล้วเนี่ย บอล MySQL มาแล้ว ถ้าไม่เจอกด refresh ก็ test เลยครับ ปึ้ง อ่า ใช้ได้ อ่า บอกฐานข้อมูลเขาหน่อยว่าเราใช้ฐานข้อมูลตัวนี้นะ โอเค ครับ อ่า เราได้เป็น connection string มาแล้วครับ connection string ตัวนี้เราก็ copy เอาไปใส่ได้ไหม ได้นะ เออ มันเป็น string ธรรมดาเนี่ยครับ แค่ให้ระบบ ไอ ดี อี มันเขียนให้ จากนั้น เอ่อ query หนึ่ง ตั้ง connection ไปที่ query สอง ตั้ง connection ไปที่ ปึ๊บ data source ตั้ง connection ไว้ที่ query หนึ่งครับ มันอยู่ติดกัน อันนี้ก็ตั้ง connection ไว้ที่สอง ครับ อ่า แล้วก็ db grid ตับ อ่า data source ของอันที่หนึ่ง อันที่สอง data source ของอันที่สอง กลับมาที่ query อีกครั้งหนึ่ง อ๋อ กลับไปที่ connection ก่อน ต้องตั้งไม่ให้มันถาม password อ่า ไม่ต้องถาม เพราะว่าเรากำหนดค่าไปแล้ว หรือจะให้ถามก็ได้ครับ ถ้าเปลี่ยน password บ่อยๆ อ่า กลับมานี่ กด active ปั๊บ ทันทีที่ active นะครับ มันไป select มา เพราะว่า ผมไปเขียนตัวนี้ไว้ก่อนแล้วครับ select from order นี่ผมลองเปลี่ยน เอ่อ ผมจะ select position นักวิชาการคอมพิวเตอร์ เพิ่ม คัดลอก ครับ อ่า นี่มันมีอยู่แล้วนี่ อ่า วัด แล้วก็ query นะครับ แล้วก็ เอส คิว แอล string ปึ๊บ position แล้วก็สั่ง active ครับอ่านักวิชาการคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้ว อ่าลองดู room อ่ะ room เขามีฐานข้อมูลอยู่แค่นี้ มันเป็นฐานข้อมูลตัวอย่างนะครับ เราสามารถเขียนเองได้แบบพิมพ์เองสร้างเองได้นะต้องลองหัด อ่า ครับ ดึงครับ รู รู อ่ะรูมาแล้ว แล้วคราวนี้ อืมอะไรอีกดีอะ ท้ายมีอันเดียวไม่เอา อันนั้นก็ไม่ดีอ่ะนี้บานเลย employee อืมเก็บไว้เดี๋ยวผมจะคิวทีหลัง อันนี้ก็ ลองรันติ อ่า โปรแกรมก็ออกมาแล้ว ส่วนเรื่องความสวยงามก็ความสวยงามของ Data Grid นี่ก็ ต้องแต่งกันเองครับหรือใช้ Component Component อ่าที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็น string นะของ Delphi มันเป็น query string ธรรมดานะครับจะไม่มี option หวือหวาอะไรนะ คราวนี้ดูโค้ดในคิว คำนี้ผมเมมไว้แล้ว เพราะว่าเขาแค่แค่เช็คความยาว จริงๆมันต้องละเอียดกว่านี้ คราวนี้ ไอ้เทคนี้หมายถึงกล่องนี้ ปึ๊บ ส่งเทคส่งอักษรในเทคในท็อกไอ้ ส่งเทคไปที่ ไอ้ฟังก์ชัน procedure นี้แล้วก็ เอ่อ query อีกตัวหนึ่งบอกว่ามันคือ query ของใคร query ของ db กิจหนึ่งหรือ db กิจสองเอ่อ ส่งมาที่ตัวนี้นะ ครับฟังก์ชันนี้เอ่อ procedure นี้ ต้องมี tform หนึ่งนะครับ โดยที่สร้างโดยแบบนี้นะครับพิมพ์เองครับ ต้องพิมพ์เองนะจะไว้ใน private ก็หรือใน public ก็ได้ แล้วก็ อาอาจจะมีคำคำสั่งต่อมาเพิ่มมาอีก argument เนี่ย มันน้อยไปเพราะจริงๆแล้วอ่ะ มันจะมี พารามิเตอร์ด้วย เช่น select where แต่อันนี้ผมไม่มีอ่ะผมยังไม่มี ก็มีแค่ string ที่จะ query กับ grid ตัวไหน ก็เอา grid มา with แล้วก็ขั้นแรกต้องปิด active ต้องปิด ขั้นที่สองต้องเคลียร์ ถ้ามี parameter ก็ต้อง parameter dot clear ด้วย เสร็จแล้วก็ add แล้วก็เป็นการ select ก็ active อ่าถ้าจะเป็น query แบบ select เอาไฟล์มาดูอ่ะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งจะเป็น loop จะเป็น loop ตอนนี้คงไม่ไหวแล้ว สิบสอง นาทีนะอ่านี่ก็จะลอง play ก่อนแล้วกัน ผมลอง select ไปที่อื่นนะ ที่อ่าเห็นไหมว่ามันเปลี่ยนเลยครับอ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเท่ากับสองอ่าหนึ่ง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 เจ็ด pname id เท่ากับสองหนึ่งหนึ่งเจ็ด pid เท่ากับสองเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นห้าห้าแล้วกันอืม อัปเดตแล้ว สังเกตว่าไอ้นี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันถูกอัปเดต เนื่องจากมันไม่ได้ select ตลอด เพราะมันจะเป็นสภาวะหนักเครื่อง ดังนั้นมันถ้าเราอยากจะรู้ว่าโปรแกรมเหมือนเราเนี่ย แต่ว่าเปิดจากเครื่องอื่น เขาไป select เนี่ย ก็ต้อง loop loop อ่านต้องกดใหม่มันถึงจะเป็น ห้าสิบห้า ครับแต่การ loop อ่านเนี่ย ถ้ามีเทคนิคหน่อยก็ต้องเช็คว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงถึงจะอัปเดต แต่ถ้ากิจถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยไม่ต้องอัปเดต เพราะไม่งั้นคนนั้นนั่งพิมพ์เนี่ย เขาจะพิมพ์แก้สองเป็นสี่สี่เงี้ย อุ้ย select เงี้ย แท็บหาย กลายกลับกลายเป็นสองอีกแล้ว ไม่ได้อัปเดตสักทีอ่าครับ ตอนนี้ก็สิบสี่นาทีแล้วก็จบแค่นี้ก่อน ก็มันยังไม่หมดจริงๆแล้วมันยาวเรื่องพวกนี้ เยอะ